ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้าเจ็ดวันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่ม เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยกับ เกียร์ ฟอเวิร์ด ครับโดยค่ำคืนนี้ครับเป็นค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับค่ำคืนนี้ครับก็จะมีแนวทางฟุตบอลมาฝากเพื่อนๆหน้าช่องกันอีกเช่นเคยนะครับฟุตบอลกำลังเข้มข้นเลยเดี๋ยววันนี้จะหยิบยกกันมาให้ สาม คู่แล้วกันครับสำหรับหน้าช่องของเรานะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับก็ขอฝากเพื่อนไว้หน่อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ของผมครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีกันมากเลยและถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ของผมมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดแชร์กันออกไปให้เพื่อนเห็นเยอะนะครับจะได้ไม่พลาดกับแนวทางที่ผมทิ้งไว้ให้ในทุกๆคนนะครับและก็สำหรับผลงานในครอบครัวเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการนะครับแล้วก็ตัวรับกินนะครับก็ยังมาดีเช่นเคยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในครอบครัวด้วยครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวเรานะครับอย่าลืมนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องครับหรือไม่ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์กดเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ สำหรับแนวทางฟุตบอลนะครับคืนนี้ครับมีบิ๊กแมตช์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้จะหนีคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลครับจะต้องเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้ครับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้นั้นสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลนั้นแกร่งทั่วแผ่นเหลือเกินครับแถมเกมล่าสุดลิเวอร์พูลที่แพ้ยูนิยงมาก็ได้พักตัวหลักค่อนข้างครบนะครับและวันนี้เล่นที่แอนฟิลด์ผมมองว่าลิเวอร์พูลมาเต็มสูบอย่างแน่นอนครับผิดกับทางแมนยูนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ดูแล้วไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังดีหน่อยครับที่ตัวผู้เล่นยังกลับมาบ้างแล้วนะครับอย่างพวกมาคัสแรดฟอร์ดนะครับหรือว่าอองโตนี่มาซิยาวเองก็กลับมาแล้วนะครับดูแล้วเกมวันนี้ครับถ้าเกิดว่ามองจากภาพรวมครับยังไงแล้วหงแดงดูดีกว่าก็จริงครับแต่ถ้าเกิดดูจากกระแสครับลิเวอร์พูลนั้นเปิดมาดูแล้วค่อนข้างจะดูรุนแรงไปนิดนึงนะครับและก็มีการปรับขึ้นอีกหลายระดับเลยนะครับการที่ปรับขึ้นแบบนี้ผมมองว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะดูหลอกลวงไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ครับขอให้เลือกวัดใจได้เลยครับไปทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถึงแม้จะอ่อนมาจากไหนก็ตามครับแต่ศึกแดงเดือดปีศาจแดงไม่ยอมแน่นอนครับคู่นี้เลือกไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปคู่ที่สองครับไปกันที่ฮอลแลนด์เอดิวิซีครับเป็นทางด้านของเฮราเคิลอาเมโรจะต้องเปิดรังพบกับเฟียนูดรอตเทอร์ดัมนะครับหลังจากที่เฟียนูดนั้นพ่ายแพ้ต่อเซลติกมาในบอลยุโรปนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นกรำศึกหนักเหลือเกินครับและก็แรงจูงใจนั้นก็น่าจะหมดลงไปเยอะเหมือนกันครับเกมวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางด้านของเฟียนูดนั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าดูจากกระแสที่เปิดมาครับแล้วก็ดูจากการปรับขึ้นรัวๆแบบนี้ผมมองว่าเฟียนูดเองก็ดูจากค่อนข้างแรงไปนิดนึงนะครับและที่สำคัญเลยครับวันนี้เป็นเกมที่เฟียนูดไม่ได้เล่นในบ้านนะครับผมมองว่าเฟียนูดเองก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับและด้วยกระแสวันนี้ผมก็เลยมองว่าคู่นี้อยากให้เลือกวัดใจนะครับไปทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเฮราเคิลอาเวโรผมมองว่าเฮราเคิลอาเวโรวันนี้น่าจะไม่แพ้ขาดครับมากสุดก็ให้แพ้แค่สองประตูแล้วกันเลือกรองไปที่สองช่วงตัวครับ และเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปคู่สุดท้ายครับวันนี้เราไปกันที่อาแยกอัมสเตอร์ดัมครับจะต้องเปิดรังพบกับโชเล่นะครับสำหรับคู่นี้ครับทางฝั่งของอาแยกนั้นผลงานเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชมาครับผลงานเกมรุกเกมรับถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยมาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะครับอย่างโชเล่จริงๆแล้วโชเล่เองผลงานไม่ได้ย่ำแย่มากนะครับเพราะว่าเกมรุกเกมรับของโชเล่นั้นก็ถือว่าทำได้ดีครับฤดูกาลนี้เสียประตูก็ค่อนข้างน้อยนะครับทำประตูก็อาจจะทำได้ไม่เยอะมากก็จริงครับแต่ว่าค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าข้อเสียครับคือเกมวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของโชเล่นั้นมาเป็นเกมเยือนนะครับและที่สำคัญเลยครับอาแยกนั้นช่วงนี้ถือว่ากำลังได้ใจครับแถมเป็นเกมในบ้านของอาแยกด้วยครับกับเรทที่เปิดมานะครับ หนึ่งจุดห้า แบบนี้ผมมองว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างดูดีสำหรับทางด้านของอาแยกอัมสเตอร์ดัมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเลยครับไปที่อาแยกอัมสเตอร์ดัมเจ้าบ้านครับผมมองว่าสองเมล็ดไม่ยากเกินไปครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับสามคู่น่าสนใจนะครับคืนนี้เอาไปเลือกลุ้นเลือกเชียร์เลือกเน้นกันได้เลยนะครับและก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนครับที่สนใจที่จะได้รับแนวทางที่ฟินจัดกว่านี้และแนวทางที่ชัดกว่านี้นะครับอย่าลืมนะครับไปกันที่ทางเข้าหน้าช่องนะครับหรือไม่ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับกดเข้ามาได้เลยครับและสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.